ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ แม่อ่านในไลน์คอมเมนต์ของลูกบอกว่าแม่ หนูดีใจจังเลย ตั้งแต่หนูฟังธรรมะมาเนี่ยจะเป็นของพระของชีของใครก็แล้วแต่หนูฟังไปงั้นๆแหละเพราะว่ามันยังมีทุกข์อยู่ว่าอย่างนี้นะ พอหนูมาเห็นคลิปของแม่หนูฟังธรรมะของแม่หนู อิสระจากทุกข์หนูรู้สึกว่าหนูผ่อนคลายสบายใจ แม่ก็บอกว่านี่แหละมันเป็นธรรมะจัดสรรนะ ธรรมะจัดสรรให้ลูกนะ ถึงเวลาแล้วถ้าธรรมะจัดสรรอย่างนี้ พอลูกปฏิบัติอานาปานสติแล้วมันอิสระจากทุกข์เนี่ยรีบดำเนินการเลยนะลูกจัดการตัวเองเลย สูดลมกลั้นลมปล่อยลมเสมอเลยสัญญากับลมหายใจเลย ที่ลูกมาสารภาพนะคะในกลุ่มไลน์ในที่ไหนก็แล้วแต่ เป็นเวลาที่ธรรมะจัดสรรให้ลูกนะ ลูกบางรูปบางนามบอกว่าแม่ผมไปปฏิบัติมาตั้งสิบกว่าปีแล้วผมยังไม่รู้คำตอบมันเป็นยังไง ไม่ได้คำตอบเลยปฏิบัติเข้มเหลือเกินแต่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ ชี้อะไรให้เห็น บอกว่าให้ปฏิบัติให้กำหนด พอมาได้ยินคลิปแม่ผมได้คำตอบทันทีเลยว่างี้ผมจะไปยังไงเนี่ยผมจะเดินต่อยังไงผมได้ทันทีเลย นี่แหละแม่พูดถึงจากความรู้สึกนะ ธรรมะของแม่เป็นธรรมะจากความรู้สึกจากจิตใจนะ ธรรมะจากการปฏิบัติ ธรรมะของแม่จากประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงเลย ไม่ได้ไปท่องจำตำรามาจากไหน ท่องจำจากไหนนี้ จาก พระไตรปิฎกในจิตใจนี่ พาใจและร่างกายในขันธ์ห้าเนี่ยเป็นพระไตรปิฎกอย่างดีเลย พาขันธ์ห้าเข้าคอร์สพาขันธ์ห้าเจริญอานาปานสติและวิปัสสนา ศีลมันก็เกิดเองเลยนะ มันจะรักษาศีลสมบูรณ์เลย โหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติมันไม่กล้าทำแล้วนะคะมันจะกลัวบาปเกลียดชั่วกลัวบาปเลยศีลจะสมบูรณ์เลย มีหิริโอตตัปปะเลยนะ เจริญไปอีกนะคะอานาปานสติและวิปัสสนาเสมอเสมอเสมออยู่กับลมสัญญากับลมเสมอเสมอ มันจะเกิดพรหมวิหารสี่เลยนะมันจะเกิดความรักความเมตตาขึ้นในจิตในใจของเรา ความรักความเมตตาต่อคนรอบข้างนี่แหละ ต่อทุกคนเลยที่ทั้งหกที่รอบข้างเรานะใครจะทำร้ายเรายังไงเราก็ไม่เกลียดเขานะ ใครจะว่าอะไรกับเรากันยังไงเราก็ไม่เกลียดเขานะมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าเราเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาเนี่ยมันจะตัดกิเลสของเราได้ตัดกิเลสความอิจฉาริษยา ตัดความโกรธความโลภความหลงได้เห็นไหม มันจะเกิดหิริโอตตัปปะมันจะเกิดวิพรหมวิหารสี่นะ มันเป็นมหัศจรรย์นะขอลงหายใจเลย แม่นี่พูดได้เต็มปากเลยนะเพราะแม่ไปปฏิบัติ ในคอร์สของอาจารย์โกเอนกาเนี่ย ที่แต่ละคอร์สแต่ละคอร์สแม่อิสระจากทุกข์มานะทุกครั้งเลยมาประเมินตัวเองหลังจากออกจากคอร์สแล้วเนี่ย ความตื่นรู้เบิกบานร่าเริงไม่คิดเรื่องเล็กคิดน้อยอะไรทั้งหลายมันจะหายไปหายไปหายไปนะ ความโกรธหายความโกรธหายก่อนเลยนะ มันจะหายไปเลยใครจะมาทำอะไรมันก็ไม่ขึ้นแล้วนะ มันไม่ขึ้นจริงๆนะ ด่าเรายังไม่ขึ้นเลยเอาเปรียบเรานินทาเราก็เราก็ยังไม่ขึ้นเลยนะความเป็นตัวตนของเรามัน หดหายไปหดหายไปเวลาเขาด่าเราเราไม่โกรธเนี่ยคือความเป็นตัวตนของเรามันหมดนะ ความโลภเนี่ยอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากได้ชุดสวยอยากหน้าตาสวยอยากอะไรทั้งหลายอยากได้บ้านอยากได้รถไม่มีหายไปเลย หายหมดเลยทั้งบ้านทั้งรถไม่อยากมีมันเป็นภาระ ออกมาอย่างนี้นะจาริกไปทุกที่เลย นะเริ่มตั้งแต่น่านสุโขทัยเชียงใหม่ลำปางมานะมาเชียงใหม่ก็หลายอำเภอลำปางก็มาหลายอำเภอ นี่นะ อยู่ในอำเภอเมืองนะมาที่วัดพระเจ้าเรืองแสงวัดดอยวังเฮือตรงนั้นค่ะปีที่แล้ว ปีนี้ก็มาอยู่ที่แจ้ห่มนะคะถัดมานี่ล่าสุดอยู่ที่แม่ทะไหมอยู่ที่ลำปาง ลำปางนี่มาสามอำเภอแล้วนะ อำเภอเมืองอำเภอแจ้ห่มอำเภอแม่ทะ ไปอยู่ทุกที่นะจาริกไปทุกที่เลยอยู่ที่ไหนมันเหมาะมันสัปปายะก็อยู่นานหน่อย ถ้าที่ไหนมันขัดกันปฏิบัติธรรมมันเผยแผ่ธรรมไม่ได้แล้วก็ถอยออกมาไม่ประทะคารมใครทั้งนั้นไม่สู้ ใครจะด่าจะแช่งจะกลโคตรอะไรก็ไม่สนใจไม่โกรธ <laughs> เรื่องของเรามีหน้าที่ อยู่กับลมหายใจเผยแผ่ธรรมะแชร์ประสบการณ์ให้ลูกๆทั้งหลายจัดกลุ่มเช้าเย็นไม่มีหยุดย่อท้อถอย ตื่นก่อนนอนทีหลังนะคะตื่นตีสามถึงหกโมง นะหกโมงเย็นถึงสามทุ่มตอนเช้าตีสามถึงหกโมงทุกวันไม่มีวันหยุด <laughs> ธรรมะของแม่ไม่มีวันหยุดนะธรรมะจากความรู้สึกธรรมะจากจิตจากใจจากภายในธรรมะจากประสบการณ์ จึงไม่ต้องไปแอบอ้างหรืออ้าง คัมภีร์อ้างหลวงปู่หลวงพ่อหลวงอะไรแม่ไม่เคยอ้างใครเลยนะแต่แม่อ้างประสบการณ์ความรู้สึกภายใน นี่แหละ แม่จึงบอกว่าธรรมะจากแม่เป็นธรรมะที่จากความรู้สึกจากประสบการณ์นะคะไม่มีธรรมะที่ท่องจำมา ลูกบางรูปบางนามสติปัญญาอ่อนนะคะ โง่เขลาเบาปัญญาบอกแม่ในพูดธรรมะคล่องไปท่องไปท่องมาว่างี้นะพูดลับหลังไม่ได้พูดต่อหน้าหรอกถ้าพูดต่อหน้าแม่ก็จะให้เขาปฏิบัตินั่งสักชั่วโมงสองชั่วโมงโดยไม่ขยับ <laughs> เพราะเรื่องนี้นะต้องพิสูจน์กันด้วยการนั่งเจริญภาวนานะถ้ากิเลสยังหนาต้องมานั่งให้ได้ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่งั้นกิเลสไม่มีทางจะหมด ใครบอกว่าไม่ต้องนั่งนานนะไม่มีทาง ครูบาอาจารย์พูดอย่างนี้นะแสดงว่ายังไม่แน่จริง ต้องให้ลูกศิษย์เขาให้เห็นทุกข์นะ ต้องให้ลูกศิษย์นั่งนะคะใครที่ปฏิบัตินั่งหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเห็นทุกข์แน่นอน ใหม่ๆจะเป็นทุกข์อยู่นะคะปฏิบัติไปปฏิบัติไปจะเห็นทุกข์เลยเห็นไหม ใครมาบอกว่าไม่ต้องนั่งนานหรอกเนี่ย มันมันสมบัติสำนวนเฉยๆนะไม่ต้องเอาคารมมาพูดนะมันไม่ดับกิเลสแน่นอน มันยังโกรธอยู่เลยมันยังโลภมันยังหลงอยู่เลยมันยังเสพกามอยู่เลยคนไหนที่ไม่ต้องนั่งเนี่ย ใครจะตัดกามอารมณ์นี่ต้องนั่งให้เห็นทุกข์นะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงดับกิเลสดับความเจ็บปวดนี่แหละให้ได้ ดับกิเลสตัณหาอุปทานได้แน่นอนด้วยการนั่งนานๆเดินจงกรมจนหมดแรงแล้วล่ะจนเดินไม่ไหวนั่นแหละเอานับชั่วโมงขึ้นไปเลย ไม่ถึงชั่วโมงอย่าหยุดนะคะทั้งเดินทั้งนั่งเนี่ย ถ้านั่งได้ชั่วโมงเดินเดินหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เอาละเริ่มเลยเพิ่มต่อเลย แล้วมันจะดับทุกข์ได้ใครที่มานั่งเหยาะๆแย่ๆกับแม่แล้ว ไม่ไหวเนี่ยนะมันไม่ดับกิเลสหรอกถึงแม้จะอยู่กับแม่เป็นปีมันก็ดับกิเลสไม่ได้ เพราะไม่เอาจริงเอาจังไม่ต่อเนื่อง ปฏิบัติต่อเนื่องต้องทำนานๆถึงชั่วโมงขึ้นไปจริงจังเลยนะ อย่าไปนึกเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องอะไรทั้งหลายนะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยเนี่ย ธรรมะของแม่จากประสบการณ์จาก ความรู้สึกจากเวทนาภายใน พูดจากสิ่งที่เราประสบมาแล้วสิ่งที่เราเจอมาแล้ว กิเลสมากมายความชั่วมากมายเราดับมันแล้ว เราตัดมันแล้วนะคะ สลบดับแต่ละครั้งเนี่ยโหตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นเนี่ยฟื้นมาแต่ละครั้งเป็นคนใหม่ทุกครั้งเลย ธรรมะจากแม่เป็นประสบการณ์จริงๆประสบการณ์ตรงเลย ใครจะมาท้าตีท้าต่อยกับแม่ไม่เอาหรอกแม่ท้านั่งดีกว่า <laughs> ท้านั่งท้าเดินจงกรมใครทำได้มาเลยมาดวลกันได้ มาเลยนะคะนั่งอยู่ภายในนะไม่ใช่นั่งแล้วส่งจิตออกนะไม่ใช่นั่งแล้วหลับในกลนอยู่นั่นนะบางคนนั่งปุ๊บ ภาวนาปุ๊บกลนเลยยังไม่ท้านะคะตรงนั้น จะต้องนั่งให้เห็นทุกข์ให้เห็นอะไรทั้งหลายให้เห็นความไม่ดีไม่งามของเรานี่แหละ เอากิเลสออกไปเอาความโลภความโกรธความหลงออกไปต้องทำอย่างนี้ ตีตนเองนี่แหละ เข็นฆ่าตนเองนี่แหละ ขนาบตนเองนี่แหละ ไม่งั้นกิเลสตนเองไม่หมดนะมันไม่ไปไหน บางคนนี่ เอาใจกิเลสนะไม่ถูกจริตว่าอย่างนี้นะ ไม่ถูกจริตไปตรงนี้ก็ไม่ถูกจริตมานั่งนานไม่เอาว่างี้ งั้นก็ไม่ต้องไปไหนละอยู่บ้านเนี่ยกินนอนอยู่บ้านนั่น เดี๋ยวเตรียมเกิดใหม่นะคะเป็นหมาเป็นหมูเป็นแมวนั่น ใครหลงกินหลงนอนหลงเสพกามอะไรนะเป็นหมูเป็นหมาเป็นแมวหมดเลย <laughs> ถ้าใครอยากที่จะหลุดพ้นต้องมาเอากิเลสออกนะจริงจังเลย นั่งกับแม่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนั่งเลย จะสวดมนต์ก็นั่งดูเลยเวทนาเลยแหละ จะเป็นธรรมะของแม่ก็นั่งดูเวทนาน่ะจะเป็นธรรมะของอาจารย์โกเอนการก็นั่งดูเวทนานั่นแหละ ใช้ลมหายใจตัด ตัดระบบตัดความเจ็บปวดรวดร้าวตัดความคิด นะจะลุกกดขาเลยนะคะเราอยู่บ้านไม่มีใครบังคับเราเราบังคับตัวเอง นะธรรมะที่แท้จริงต้องบังคับตัวเองอย่าให้กฎระเบียบมาบังคับเราเอาทำเรานี่แหละ เอาความจริงจังเอาความตั้งมั่นแน่วแน่เอาอิทธิบาทสี่มากดตัวเองมาบังคับ มันจึงจะเข้าสู่ความอิสระของจิตกิเลสจะหมดไปตรงนี้เอง ถ้าถนอมกิเลสไว้นะคะไม่มีทางเตรียมเกิดเลย นะเกิดใหม่ไม่ใช่ว่าเป็นมนุษย์นะใครที่หลงเนี่ย หลงกินหลงนอนหลงโกรธหลงเกลียดหลงสบายเนี่ยไม่เกิดเป็นมนุษย์แน่นอน นะเกิดเป็นมนุษย์ต้องมีศีลห้าสมบูรณ์เลยถ้าใครศีลห้าบกพร่องแล้วไม่มีทาง นะเตรียมเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกนั่นนะคะ ถ้าปฏิบัติแล้วหลับอย่างเดียวก็เป็นพรหมนั่นนะ นะ มันไม่ได้เข้าสู่ความอิสระของจิตนะพรหมนี่มัวแต่หลับไหลอย่าง พญานาคเงี้ยก็เป็นอยู่ในภพภูมิพรหมนะ นะพวกสัตว์ใหญ่ๆทั้งหลายนะพญาครุฑพญานาคพญา วิรูปักษ์วิ อะไรวิรุณหกอะไรนะทั้งหลายนี่แหละ นะทั้งพญานาคพญาครุฑคนทันอะไรทั้งหลาย อยู่ในพรหมอรูปพรหม ติดสุขนะคะ อยากจะอิสระจากทุกข์ต้องทำให้เห็นทุกข์นั่งหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงเดินจงกรมก็เหมือนกัน นะเดินให้มันขา แพลงเลยเดินให้ขาเป๋ไปเลย มัดเชือกจากต้นไม้นี้ถึงต้นไม้โน้นหรือมัดจากเสานี้ถึงเสาโน้นเกาะเชือกหลับตาเดินเลยเอาจนขาไม่มีแรงแล้วนั่นน่ะ ให้อย่างนี้นะ เอากิเลสออกต้องเอา ความหมดแรงเรานี่แหละ นะ ทั้งนั่งทั้งเดินจงกรมเอาจริงเอาจังกับมันรับรองเลยลูกๆทั้งหลายจะอิสระจากทุกข์แน่นอน นะคะใครปฏิบัติแล้วมาเล่าสภาวะให้แม่ฟังได้เลยแม่จะประเมินให้ ต้องเล่าสภาวะให้แม่แล้วก็แม่ต้องเห็นพฤติกรรมของลูกด้วย แม่จึงจะประเมินได้นะคะว่าลูกเข้าสู่จิตอิสระ นะอริยะขั้นไหนเนี่ยประเมินได้อยู่ นะ <coughs> แต่ถ้าเล่าอย่างเดียวแต่ว่า มายังโกรธยังเกลียดกันอยู่แต่คำพูดดีอย่างเงี้ยแม่ไม่รับรองนะบางคนโอ้จิตอิสระแล้ว บรรลุธรรมแล้ว นินทาคนอื่นอยู่เลยนิดๆหน่อยๆก็โกรธอยู่เลย ยังคิดอดีต ยังไขว่คว้าอนาคตอยู่เลยบางคนนะ หาว่าบรรลุธรรมแล้วอ่ะเดี๋ยวโหยหาอดีตเดี๋ยวไขว่คว้าอนาคตยังเป็นแค่สุภาพชนนะคะเป็นแค่สุภาพชนอยู่ยังไม่เข้าสู่อริยชน <laughs> ขอให้ลูกทั้งหลายตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นแน่วแน่นะในการปฏิบัติเอากิเลสออกต้องให้เห็นทุกข์ ถ้าไม่เห็นทุกข์แล้วไม่กิเลสไม่ออกกิเลสมันจะเนียนมันจะซ่อนอยู่มันจะนอนเนื่องอยู่ ปฏิบัติเห็นทุกข์เมื่อไหร่กิเลสหมดเมื่อนั้นแหละ หมดเป็นชั้นๆเลยต้องให้ทำต่อเนื่องทำให้เข้มข้น ให้มันวูบแล้ววูบอีกสลบแล้วสลบอีกยิ่งดี ตายแล้วตายอีกยิ่งดีนะคะกิเลสตายนะแล้วเราจะอิสระจากทุกข์แน่นอนไม่กลับมาเกิดอีกนะคะไม่กลับมาเกิดแน่นอน นะใครจะท้าชนก็เชิญเลยนะคะมานั่งด้วยกันนะทีละชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเดินจงกรมก็ได้ ใครมาอยู่กับแม่แม่จะพาเข้าคอร์สนะคะคอร์สที่ลำพูนนี่ คอร์สสิบวันนี้ลูกจะได้วิชาและจารณะสัมปันโนไปแน่นอนจะได้ธรรมะอีกมิติหนึ่งเลย รับรองนะคะไม่ได้จากในโลกนี้ที่ไหนสำนักหรือวัดไม่ได้แน่นอนเพราะว่ากิเลสยังเยอะอยู่ แต่ถ้าไปในคอร์สของอาจารย์โกเอนก้ามันจัด นะ เอามีกฎมีระเบียบให้เราได้ปฏิบัติตามแต่ไม่มีใครยุ่งกันนะ ไม่มีใครมาสั่งการนะ แต่มีระเบียบให้เราศึกษาอ่านตั้งแต่ปฐมนิเทศจากนั้นปิดทุกอย่างปิดวาจาปิดตา อยู่ภายในอย่างเดียว ไม่มีการสื่อสารเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ใครที่คดใครที่โกง เอาฝากเครื่องหนึ่งเก็บไว้เครื่องหนึ่งอันนั้นไม่บรรลุธรรมแน่นอนไม่มีทาง แอบเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไปติดต่อสื่อสารเรื่องการทำมาหากินค้าขายหรือติดต่อคนรักคนอะไรไม่มีทางสำเร็จ ไม่ต้องไปถ้าทำอย่างนั้นไม่ต้องไป ถ้าจะไปต้องตัดเครื่องมือสื่อสารตัดตายจากโลกสิบวัน สิบสองวันไปกลับอีกสองวัน ตายจากครอบครัวตายจากหน้าที่การงานตายจากโลก และลูกจะเจอของจริงเลยจะเห็นธรรมะที่แท้จริงอิสระจากทุกข์แน่นอนสิบวันก็เห็นนะสิบวันก็บรรลุธรรมได้เข้าสู่โสดาบันได้ถ้าจริงจังกับเขานะ อาหารมังสวิรัติไม่มีฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไร ธรรมะสัปปายะ ที่อยู่สัปปายะอาหารสัปปายะอากาศสัปปายะ บุคคลสัปปายะในคอร์สของอาจารย์โกเอนกา แม่รับรองได้ถ้าใครสนใจให้แม่สมัครให้ได้เลยค่ะขอให้ลูกทุกคนเจริญงอกงามในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะบุญรักษาค่ะนิพพานะปัจจโยโหตุ